ปามสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเหมือนเดิม แต่ว่า เมื่อเช้าผมเองไม่ได้มาออกกำลังกายนะครับ เมื่อเช้า ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ เพราะว่าต้องไป เลี้ยงฉลองนะครับ น้องที่ทำงานเขามีแฟนใหม่ <laughs> เขามีคนรักเขามีคนรัก <laughs> ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะว่าเขาเป็นใครนะเออไปเดากันเอาเองนะ <laughs> เพื่อนๆงงเพื่อนๆงงเอาละครับ วันนี้ผมมาออกตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักสองทุ่ม ก็ เดินอย่างเดียว <laughs> วิ่งไม่ไหวนะครับ ก็ได้ประมาณ ห้าเกือบหกกิโลอ่าราวๆนั้น อันนี้ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโครงการนะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเออปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วยนิดนิดๆหน่อยๆนะให้มันผอมลง ผอมลงกว่าเดิม หรือเปล่าวะ <laughs> เอาละครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีอะไรทำนะ ก็มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน ออกคนเดียวมันเหงา เออ ออกคนเดียวมันเหงา นะ สุขภาพนี่ถุยสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงไปด้วยกัน โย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 อ้าว